แบบฝึกทักษะเรื่องการแกะสลักพริกเป็นดอกลิลลี่ รายวิชาแกะสลักผักและผลไม้ จัดทำโดยนางสาวเพียงฟ้าออมสิน ตำแหน่งครูผู้ช่วยสาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง สวัสดีค่ะ แบบฝึกทักษะเรื่องนี้จะเป็นแบบฝึกทักษะการแกะสลักพริกเป็นดอกลิลลี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดส่วนปลายของพริกนะคะออก ค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งกลีบดอกทั้งหมด 5 กลีบนะคะ โดย ใช้มีดนะคะ กรีดลงมาจนเกือบสุดข้างล่างเลยนะคะ ปลายมีดจะกรีด ไปถึงบริเวณของเมล็ดนะคะ จะทำให้กลีบ กระจายตัวออกจากกันได้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราไม่ต้องใช้มีดงัดแงะกลีบออกมามากนะคะ เพราะว่าเมื่อเราแกะเสร็จแล้วเราสามารถนำไปแช่น้ำนะคะ แล้วกลีบก็จะ แยกตัวหรือบานนะคะ อัตโนมัติเลย นะคะ ก็คือกรีดลงมาจนถึงประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเราจะตัดแต่งบริเวณปลายนะคะของกลีบดอกนะคะ โดยเราจะ ตัดในลักษณะปลายให้เป็นสามเหลี่ยมหรือลักษณะคล้ายกลีบบัวนะคะ สามารถวางบนเขียงนะคะ แล้วก็ตัดทีละกลีบได้เลยค่ะ ค่ะครบทั้ง5กลีบแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่ง ส่วนเมล็ดด้านในตรงนี้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำนะคะ ก่อนที่จะจัดเสิร์ฟนะคะ เมื่อเราแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะ กลีบเขาก็จะบาน ออกมานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแกะสลักพริกเป็นดอกลิลลี่นะคะ